เอาละครับก็สวัสดีครับอยู่ผมเปลี่ยนเลยคนเดิมแล้วอยู่กับแบบแนวพายเรือนะครับก็แบบนี้ผมเล่นไปพักๆนึงแล้วล่ะเมื่อกี้ผมเผลอกดปิดอัดนะครับผมนะก็ไอ้ปุ่ม stop กับปุ่มนี้อัดมาอยู่ข้างๆผมผมเลยกดผิด แล้วก็ไม่เสียเวลาไม่เล่นดีกว่านะครับไป อันนี้คนหนึ่งคน เราเอาเอาสาวสาวสาวขึ้นไปตรงนั้นเอาเราเราคนเดียวกว่า คนอื่นมันมีแล้วเกะกะเอายิ่งเกะกะใหญ่เลยเอาโอเค ตั้งฐานแล้วไปไป อืมโอเคพอเล่นจะพักเขารู้เด้อเอ้ยโค้ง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  โอ้โอ้โอ้โค้งโค้ง โอเค ไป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 ค่อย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 อืมอืมอืมพายลำบากนะโอ้ ผมพายเกมมันรู้สึกมันเล่นลำบากมากเลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอ้ยเอ้ย เลยด้านหน้าก็เกะกะเลยออกไปดิเออนั่นแหละว้าผ่านไป ไปพายพายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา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  โอ้โอ้ เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคไปไป โอ้ยหน้าผาเอ้ยไม่เป็นไรลงได้ลงได้ไปข้างหน้าปลอดภัยแล้ว วุ๊บ อ่าโอเค วับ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 นี่นี่เริ่มเล่นเป็นแล้วนี่เทคนิคทุกคนจำไว้นะนำเราไปใช้นะทำอย่างเงี้ยคุณเนี่ยพายอย่างงี้ นี่คือเทคนิคนะคุณ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวันนี้จะเป็นน้อยไปไป อืมอืมอืม อืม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 นี่แบบผู้เชี่ยวชาญแบบระดับแบบผู้เชี่ยวชาญผมแบบฝึกมาเยอะคนนี่กำลังแขนฝึกมาเยอะอืมอืมอืม อืมอืมนี่คน ฮึบนี่กำลังแขนฝึกเยอะเอ้ยเอ้ยนะ checkpoint อ่าเห็นไหมคน นี่ครับ นี่เอานำไปใช้คนอาจารย์ผมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกคนชิงคอมเมนต์ว่าผมเป็นอาจารย์นะคนอืม ก็ฝึกมาหลายปีแล้วเนาะก็แบบประสบการณ์เยอะคนเออเราเรือนี่มาจากไหนวะเนี่ย เออมาจากไหนวะ ก็ผมก็ประสบการณ์เยอะครับนี่การพายเรือเนี่ยเอาจริงผมเคยพายเรือชีวิตจริงมาแล้วนะผมบอกเลยตอนผมพายเรือเนี่ยผมไปเที่ยวอยู่เนี่ยคือผมเคยพายอย่างนี้อยู่บอกเลยว่าเละ <laughs> ไม่ใช่เละผมคนเดียวนะไอคนที่นั่งซ้อนผมอะแม่งเละกันหมด <laughs> ไอ้ที่พายนี่ของมันเนี่ยเฮ้ย เขาหายใจออกปะเนี่ย อืม เรือผีสิงปะเนี่ย เรือพายผีสิง เอ้นี่นี่อ้าวเขาร่วมไปแล้วช่างมัน เราก็พายของผมไปต่อกัน ปึ๊บอืมอืมปรมาจารย์นี่นี่ เนี่ยคนเดียวก็ดีกว่าผมอะเอาอะไรหลายคนหลายคนรู้สึกมันเกะกะไม่เกะกะดิตัวทวงอืมเขาพูดคำนี้เลย ปึ๊บเอาเอาชิป <laughs> โอเค นี่ผมหลุดตรงนี้ใช่ไหมโอเคค่อยๆค่อยผิดพลาดหนึ่งไปไหลไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไหลไปช้าช้าช้าๆคุณต้องรีบต้องรีบ อืมไปค่อยค่อยค่อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่นี่มาจารย์นี่นี่ เอ๊ะน่าจะพอแล้วคนไป เขาจะพอยดีกว่าเอ๊ะเอ้ยผ่านไปพอยอืมอืมซิกแซกซิกแซกคน ซิกแซกเหมือนงูเอ้ยเอ้ย speed ออฟเทอร์โบเอ้ยเอาสิเทอร์โบอ่ะ อืม อืมข้างหน้าเทอร์โบอืมอืม เฮ้ยอุ้ยโอ้ยโชคดีเอ้ยแล้วผมคุมอะไรไม่ได้เลยคนโอ้เทอร์โบแบบผมอยู่ตรงนี้แบบผมทำอะไรไม่ได้เลยคน ไปไปไปเลย ปล่อยเป็นธรรมชาติมันนี่ไหลเป็นธรรมชาติเฮ้ยเบรกเบรกเบรกเอ้ยเอ้ย ค่อยค่อยค่อยไปเทอร์โบไป ไป ดีป่ะ เอ้ยกำลังแสน้ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอดรอดรอดต้องรอดว่ะเอ้ยต้องรอดอ่ะเอ้ยมึงอย่าไปทางนี้ดิ โอ้ยคนอย่างชั่ว ปลอดภัยแล้ว อืมวายกลับหลังนี่วายถอยหลังอืมวายถอยหลังอืม เออเออเออกูไม่จะไปเทอร์โบกูไม่จะไปเทอร์โบกูไม่จะไปกู โอ้โหเทอร์โบเยอะมาก เอตรงนู้นต้องใช้เทอร์โบแล้วไป เฮ้ยไป อืมไม่รู้อืม พายติดเอ้ยเอ้ยตั้งแต่น้ำแบบสู้เราไม่ได้หรอก มือเราฝึกก็เยอะ เอ้ยเอาติดติดเอ้ยต้องรอดวะเอ้ย อืมอืมเอ้ย ไอ อีกนิดเดียวเออเออเรียบร้อยแล้ว ขึ้นได้แล้วไป เอ้ยโอ้โหโอ้โห เรียบอ๋อเอาเอาแล้วมันพลิกตัวแล้วเนี่ย เอา เอาแล้วไง ไปก็ได้วะเออ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยับชุบชุบโอเคโอเคเออ เออ กลายเป็นเรือกล้วยไปแล้ว อืมอืม โอเครอบนี้รอดได้ปะเนี่ย เฮ้ย มันทำได้ปะเนี่ยเหี้ยเรือกูตกแล้วแต่เอ้ยกูไปอีกก็ได้วะทางหน้า checkpoint คนเอ้ยว่ายไปถึงสู้สู้เอ้ย โอ้ยเหี้ยตัวละครกูเออเฮ้ยแค่แรงสุดท้าย แรงกูสุดท้าย ขึ้นไปดิวะสัสเออเนี่ย โอ้ ทำไมเลยเท่าไหร่ ขึ้นไปจากน้ำกับ ไอ้ที่ตอนผมเรือผมตกจริงเนี่ยไอ้เอาแล้วขึ้นได้แล้วเออ โอเคขึ้นได้แล้ว อ่ะ เข้าไปยินต่อ ไปเอาเรือไป มุ่งหน้าไปต่อกัน ไปสู่หาสมบัติแกนลายกันคุณ เออ เอาเอาติดเยอะเอ้ย ต้องพลิกเรือกลับไปไปหาสมบัติกันเลยคุณ เขียนนี่ต้องค่อยโอ้โอ้อันนี้อันนี้ โอ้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 ลงลงเรือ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 โอ้ โอ้เอ้ยมีเกมอย่างที่ดีด้วยไม่กลัวหรอก เอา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 เรา โอ้โหเอาไหลลงเลยอ่ะ อ่าแล้วก็กลับไปจุดเดิม สวยเออไปครับไป ขึ้น อ่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นลอยลอย อ่าแล้วเราก็รีบปั่นปั่นปั่นไป ปั่นไปด้านนี้โอเค แล้วค่อยปั่นไปเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ให้ทางค่ะ โอเคปั่นไปแล้วก็จะไปต่อด้านนี้โอเคต่อโอเคไปไปไป ใจเย็นๆใจเย็น โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยไปไปเลยครับไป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 พาไปนั่นแหละอืมค่อยต่อไปอ่าแล้วก็ถึงที่สุดท้ายแล้วก็ค่อยต่อไปเอ้ยอย่าล่วงนะเฮ้ย โอเคไปปั่นปั่นปั่น อืม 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 อืมอืมอืม เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราเราหมุนถูกทางไหมเนี่ย เออตัวละครเราพวกหันหน้าดิเออหันหลังไปเนี่ย เออไอ้พาย มองมองไปเดียวโอเคโอ้โห เฮียกูจะผ่านไหมเนี่ย ไป โอ้โห น่าผ่านละไอ้เนี่ยไป เราจะเอาสมบัติให้ได้ ไอ้ เฮ้ยเราอย่าไปตรงตรงนั้นนะ เฮ้ยแค่กำลังแตะน้ำ เราต้องเข้าแตะน้ำได้แบบสัมผัส ครับผม นี่ สัมผัสไปแบบเป็น เชี่ยเชี่ยชาญเออช่วยเชี่ยเชี่ยเชี่ยชาญอ่าไม่รู้ดิเชี่ยชาญอะอ่ะ อ่าครับโอเคโอเคอ่าโอเคก็ปลอดภัยเอาเอาหิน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 โอเคโอเค โอเคไปแล้วไปแล้วโว้ โอ้ โอ้ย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  เอาจริงเกมนี้ไม่มีเสียงเพลงรู้สึกแบบมันเหงาเหงาไม่รู้ เหมือนกับผมคุยคนเดียวอะเออคุยคนเดียวดีกว่า เอ๊ะเล่นใช้ใช่ โอเค checkpoint โอเค โอ้โหเอา checkpoint โอ้โอ้ checkpoint เอาเอาเอากิ้งรถเอา ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าก็พอแค่นี้ก่อนนะผมว่า เดี๋ยวกลับมาได้ใหม่สนุกดีครับผมนะได้ part หนึ่งละเอาว่าคิดว่าเป็น part หนึ่งกันเดี๋ยว part สองผมมาทำแม่ผมนะแต่ผมไม่ตีว่า part สองอะ มีไข่ลืมละ เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้นะโอเคก็เอาว่าขอ จบไว้ตรงนี้ก่อนกันเดี๋ยวผมกลับมาเล่นต่อนะครับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอไปก่อนครับผมนะสวัสดีครับ ไอ้ขี้เกียจอัดอะ ไม่ขี้เกียจนะ ไปแล้ว